พี่น้องครับ เหตุการณ์มันก็เริ่มวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วครับตอนนี้ นายยอดรักก็ได้ใบดำรู้สึก ดีอกดีใจเป็นอย่างมาก แต่นั่นล่ะสินายสายันได้ใบแดงปิดตามคาด พ่อทำให้กับลูกไม่ได้ตามคำสัญญา เลยนายสายันวางแผนว่าจะให้พ่อไปขอสู่ขอพึ่งและแต่งงานกันในวันพรุ่งนี้เลย พ่อจะขอพึ่งได้หรือไม่พี่น้องติดตามชมต่อมาสิครับรักเธอเท่าฟ้า ย้อนรอยต่อยครับพี่น้องครับ มายังท้ายหมู่บ้าน ที่เป็นบ้านของตา ตาสอนเพชรที่อยู่กับยายหลิวที่ขายเหล้าเถื่อนขายของผิดกฎหมาย ตาก็ได้ดื่มเหล้าอย่างมึนเมาเป็นอย่างมาก
เมาวันละแก๊กเมาวันละกัก เราแบบร้อยเดือนดีเลยแหละ เมากินอะไรสักที เมาแล้วก็เออ เคยกินเกลือกวงน้ำไปหมดได้แล้วโอ้ยแหนมแหลกไปเกลือก
เจ้าบ้านครับใครอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
ไปหน้าแล้ว
อยู่บ้านหรือเปล่าครับเปิดประตูให้หน่อยครับผมเอกชัยครับจะธุระหน่อย
ปันตื้อแล้วไอ้นู่นเดี๋ยวเมาฝัน ปันตื้อแล้วล่ะป้อม จะมาเมาฝันเดี๋ยวบัดนี้จะไม่โหลจักไอ้โหลไอ้ล้านมั่งเออปอ บัดนี้คนจะมาเมาฝันนะบัดนี้
ยกขึ้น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 โดคนมาเล่นหนังหลังจ้าง สวัสดีครับ นั่นคือไอ้ได้อากาตันผู้ปั้นจะต้องเกี่ยวเงินไล่บาทไล่หมื่นแต่ผมจะเล่าให้ฟังเออ โอทองระริบระยับตาลับใหญ่ ตอนนี้ตาลับใหญ่ ลอยระริบระยับกองเต็มหน้าเอ่ยว่าจาว่าสวัสดีตามที่ไม่ เอ็นสิ้นสอดของเต้าดูเปล่าปลายแต่ใหญ่แปลกใจนักจึงตามตักกับพวกนักเลง เอาเงินหลายบาทหลายแสนเอามาให้ใคร บอกฉันด้วยด้วยตาเอง เออ สวัสดีค่ะท่านผู้พันเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาบ้านฉัน ใหญ่เลี้ยวในวันนี้ไม่ทราบว่าตุราไรอะค่ะ เอานะครับ ตาสอนเพชรยายหลิวผมไม่พูดอ้อมค้อมแล้วนะครับตา ผมจะขอมาผมจะมาสู่ขอลูกสาวของตากับลูกชายของผมอ่ะ ใครก็ ก็อีปึ้งนี่ ไอ้ไปได้ไกลจ้ายันใช่ขอไอ้ขออีพึ่งให้ได้กับลูกชายของผมแต่งงานกันพรุ่งนี้เลยครับนี่ครับสินสอดเงินสิบล้านบาทว้าว แล้วก็สร้อยทองสร้อยเพชรมีเต็มหมดเลยครับตายายเนี่ย ได้ไหมครับ ยายยกลูกสาวของยายกับของตาให้กับลูกชายของผมนะครับตายายนะ ไอ้ยา คือความรักของลูกสาวฉันเป็นประชาธิปไตย อันตามันรัก เขาอาจารย์ก็รักกันตามันไม่ชอบมาได้แต่ว่างก้ามันไหม มันโยแต่อีปึ้งละอีปึ้งมันมีแควนแล้วคือไอ้ยอดรักตึงเต้นมาบังคับปันนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องแต่งกันเลยอ่ะอ๋อ ร้อยตึนนะ ตั้มปีพอได้ก็แล้วนะตั้งแต่ได้เป็นผู้ปันนี้นะอืมแต่แรกคือได้กับกูนี่แหมม ตันลืม ตันลืมความดังกล้องแดวแดวกล้องเราแล้วเออพี่แต่เราได้อันเตะปากกล้วย ตันอัดคลิปลงตาวิตเตอร์กันแล้ว กูรักไอ้เศษนี่ มึงว่ามึงไม่ยกง่ายลูกเต้ากูไม่ยก อ๋ออีเศษนี่มึงมาหนังร่างกูมากูแรงเอง ว่าจ้ามามึงแรงมาไม่แลเออ
กับตันผู้พัน ป้อมในสถานะเป็นปอก็อีพึ่งตันตกสิบล้านตันโตมาให้ตั้งสิบล้านแล้วก็ซอยสองล้านบาท เพื่อเราจะไม่ยกให้กับยกให้ครับ แต่งกันในวันพรุ่งนี้เลยจัดการให้ตัดซับรับลำวง กลวยโชว์มาสักวง ให้จัดเจนกันเลยคำนวณทองอิสมัน จัดเจน จัดกันเลยพรุ่งนี้มาก็แห่กลองยาวมาเลย ชัดเจนนะครับตาจัดเจนโอเคครับเจอกันครับพรุ่งนี้เออ อ๋อ แต่ว่าเออมึงไปยกลูกต้าก็เดวเดี๋ยวลูกต้ามันจะโดนเหลืองตีมันแต่งเองแล้วเหรอเจ้ามึงไม่แต่งเจ้าจุดเจ้าเปลวเลยเจ้าเศร้าเออ เจ้าเปลวไอ้เต้าเป้าปลอมมึง เจอกันนะครับพรุ่งนี้ชัดเจนเออชัดเจนครับตา สวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับแม่ยายแม่ยายแม่มึงไง มึงเดี๋ยวใกล้กูเวอร์ได้อะ ปากกล้าแบบนี้กูข่มขืนเจ้แม่ม มึงอย่าอุบาทเมียกูข่มขืนมึงเปรตหรือไม่ถ้ามึงข่มขืนเมียกูแต่ต่ำเต้าไรมึงไงไอ้ตอนแปดอ้าว กูบ้าเลยเจอกันครับพ่อตาเออลูกเกิน เออจงยิ้มกันได้ใจเรา เอออีพึ่ง อีพึ่งอยู่ไหนอ่ะ ไม่โดมันไปไหน เออมึงไปบอกมันกันแต่งงานเตรียมตัวเตรียมการนะเดี๋ยวดอยเดี๋ยวกูไปเจ้าเต้นกูไปดับเบียนคงเบียนคลอกไม้เดี๋ยวจัดเจน ให้มันได้เรื่องแล้วเรากูอีพึ่งมันอีโกรธเอาจริงมันอีตัดพอตัดแม่มันโป๊กก็ตายกูกลัวตรงนั้นแหละคนเราเออ เออ อพอตาบข้าว อ๋อในใจไอ้ชายมาก็ พอรับข้าวใจไอ้ชายมาก็น้ำตาคลอถึงยอดรัก หักแม่ เอ็นสิ้นสอดของควันที่มันวายแล้วนางทิ้งกายลงโซกา โอ้ การดาเธอ ต่อแม่จ๋าทำไมพ่อทำกับพึ่งแบบนี้ โอ้ย
อย่าลองลูก แม่จ๋าทำไมพ่อทำกับพึ่งแบบนี้ พ่อก็รู้นี่ว่าพึ่งไม่ได้รักคนที่ชื่อสายันนั้น พึ่งรักยอดรักอยู่แล้ว ทำไมพ่อทำกับพึ่งแบบนี้ อย่าบอกหรอกก็คุยหลอกขึ้นกันหลอกขึ้นหลอกขึ้น แม่จ๋าแม่ใจพึ่งทำอย่างไรดีจ๊ะเราหนีกันดีกว่าไม่เลยนี่ซื้อผมมึงใจขาดเร็วเลยเร็วนะ โดก็ไปจองวงนั่งกล้วยนั่งไล่จองกันแล้ว เออ เล่นกับนั่งกรีตันมันก่อนที่ที่ตันไม่ต่อย อัน มึงต้องแต่งนะปันปื้อฟื้นหรอกนะ เสร็จแล้ว จะเจนแล้วกู จองโคโยตี้น้องไปเรียบร้อยแล้วมา น้อง อะไรอ่ะพ่อ เตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจ อะไร แต่งงานต่อเจ้าเลยแต่งงานอะไรของพ่อ แต่งงานโดเจ้าบ่าวก็มาก็นี่นี่นี่จะซองมันนั่นปรับปรับแล้วเนี่ย แต่งงานต่อเจ้าไม่แต่งจ้ะ เพราะว่าพึ่งไม่ได้รักผู้ชายคนนั้น ต้องแต่งไม่แต่งอ๋ออีนี่แต่งไม่แต่งกูไปขังอะไรห้องเลยดิโอ้ย พ่อปล่อยพึ่งนะจ๊ะพ่อปล่อยมึงมาดิกูมัดไว้ในห้องเออโอ้ยแต่เปรตนะนุ่น ปลื้อแล้วอะนุ่นได้แต่แต่ไปกั้งลูกตั้งไว้ในห้องแม่ช่วยด้วยไม่รู้กูช่วยตื้อ แต่ไอ้มึงทำปัดนันกับลูกเต้าอะมึงอุบาทเกิน อ่ะ มึงอย่าใจใจแต่กูได้ตังเราได้ด้วยบายใจแล้ว อ๋อมึงเตะโย่แหม่ม มึงก็อย่าแดงมากไปเจ้าจุดเจ้าเต้ากาแม่เจ้าเต้าเจ้าเจ้าจุดไปต่อเจ้าไม่รู้อีเจ้าน้อยจุดแม่เจ้าเต้ายังไล่แบบมึงเอาย่อน้อยจุดแม่เจ้าเต้า ยังติดแอร์กับธรรมดา ฮะ ติดแอร์กับธรรมดาเออยังติดแอร์กับธรรมดา แต่ก็ไว้เจ้า แต่คือรับวันไหนต่อเป้าเลยแม่ม เปิดหน้าต่างนางโตกาเห็นหลังคาบ้านพี่ ต่อแต่นี้ชีวิตตู้น่าอดสู้ไม่อาย รักเออรักน้องรักพี่ใจไม่มารู้ไหมว่าเมียของเธอเขาเสนอให้คนอื่น พี่อยากจนน้องทนได้ไหมสักลึงสุดรำพึงมานอนเบิลกับพวกงานมือ ลมหนาวปลิวปลิวเข้ามาปะว่าตื่นคำดึกดื่นสาวซอยนอนหน่อยใจ เหมือนจะผูกคอตายตายตอนม่วงน้ำตาร่วงอ้างว่างให้เจ้าทำอย่างไร ยังแววเสียงคำสาบานที่สั้นพอใสแล้วจะตั้งใหญ่ไว้ในห้อง ร้องตึงเป็น แล้วจะตั้งใหญ่ไว้ในห้อง ร้องตึงเป็น ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอจะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมีย ต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอย่าปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหม งานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนางานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้ อยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเน่งเน่งเมียบน เองเองง่วงนอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณอายอยากปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดอย่าคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหม งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราเราไม่ได้เมา เราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียมนเงงเมียมนเงงก็ง่วงนอน เอาข้าวดีน้ำตาปลากมาฝากแม่คราวนี้แลต้องบวชเรียนยายนาเพียรศึกษา เพื่อตอบแทนคุณบิดรประมาณดาอัตมาลางจิต บวชแทนคุณ ออเช็ดน้ำตาข้าวสวมสอด ออนี่กอดลูกรักลูกอยากเออ เช็ดน้ำตาข้าสวมกอดกอดยอดรัก นายประจักษ์อมบาใจใจเกลือนุ่น เออแม่ดีใจมากที่สุดเลยในชีวิตนี้ เออแต่มึงจะมาบวชตอบแทนพระคุณแม่ตื้อว่าวันนี้วันดี กูไม่ขอดีรักเต่าด้อยเนี่ย ใช่ลาวอ่ะเกลียดกับวัวลานนี้แกกับซาบรูน บุโรกูกับกูยาวรึงรังอยู่นี่ เออ ผมพร้อมแล้วครับแม่ที่จะบวชทดแทนพระคุณของแม่ มันก็ดีหรอกนะเบ็ดเจอป้าไรป้าไรกันแต่เดี๋ยวปรุงป้อมกันเลยครับแม่ นี่ใจมากที่สุดเลยเนี่ยกูเวลาตายได้ย่านป้าเรื่องโลกขึ้นวันครับแม่เออมามามาปรุงป้อมปรุงป้อมได้บ่นี่เบ็ดเจอป้าไร จัดเจนแก้วนะกูว่ารู้แกกำซับหรือเจ้าพ่อนู่กับมัวจะดี เออ เจ้าพ่อถ้าตันรักฤทธิ์จริง ตันลงมาเตะกูตีมาแกกำซับตีไว้ โอ้เร็วว่ะป้ามันติดจารวดเดี๋ยว หลายตัวพ่อนู่ โอ้ยพ่อด้วย
จะด้วยไอ้ไรต้นเหล่าละพ่อ
หยิบรูปเดี๋ยวกู
มึงจะทำฟื้อกูแบบแกกับตาไปมึงไม่ว่าด้าน
เรื่องมากมึง โยปนีลาวนะต้นนะพ่อ พูดได้กูเห็น ต้นช่วยตำปลื้อดีอันนี้หาประมวลลาน
ปฏิเรามาใต้ปัญหากัน เออถ้ากูแพ้แล้วคำสาปจะคลายให้มึงแล้วปะเหมือนเดิม
ได้ไม่ใช่ปัญหา เอากูเดิมตายมึงก่อนไอ้ไรเอ้ยเย็นเย็น ไอ้ไรเอ้ยเย็นเย็น น้ำแข็งปิด
ปันนี้เรามาเล่นเกกัวกันเลยว่าไก่ตายปิดเกกัวกูเก๊กเลยแต่เดี๋ยว
ก็ได้ ไอ้ไรเอ้ยเย็นเย็น น้ำแข็งปิดคอมลง ยิงไม้พุ่มอยู่พอดีกูแหมม
ก็ที่ต้องไอ้ได้เอ้ยเย็นเย็น
น้ำแกงปิดแต่ตันจะเลยก่อนที่
หนึ่งโมงเย็น
อ้าว ยับไปโยเจ้าพ่อนี่ยับจอ
ไอ้ได้เอ้ยเย็นเย็น
อ่ากูรู้เกมหนึ่งโมงเย็นปิดไอ้ไร
สองโมงเย็น
จัดหมายจัด จออุบาทกันหัวมา เดี๋ยวกูลบไปเม็ด
ไอ้ได้เอ้ยเย็นเย็น
หนึ่งโมงเย็นสองโมงเย็นสามโมงเย็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ปิดไอ้ไรน้ำแกง
อุบาทกันกว่าป้ามึงเข้าไปแล้วแต่กูจะแลกแล้วกูแต่งปี้แต่ได้เหลืองคือเดือแล้ว ป้อมตายจนมั่งจนต้องเต่ากับว่าต้องเต่าเตรียมกันป้อมตายจนมั่ง
เอาเตือนข้าวไปตาพอเตือนไปตายมั่ง
ตื้อไอ้ร้อย ร้อยจน
รอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วก็ตายได้ไปนอนแล้ว บ้านลูกไว้กู
โอ้ร้อยใส่กล้วยเลยจน
โอ้เสือซุน
เออป้อมตายจนมั่งเออจนก็มัวลงตา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ป้อมเก๊กจนกี่ตี สิบตีโต๊ะเอาเก๊กตั้ง เอา แล้วมึงไปเสียโบเจ้าปอใจนี่ใจ แล้วกูเสียโบใจต้นทุนกูตั้งทริปที่แล้วนู่นโอ้ กูตายมึงบ้าง กูตายมึงบ้างต่อไปนี้ เอาหมูข้าวตู้เย็นต่ำซื้อ อ๋อ เอาหมูข้าวตู้เย็นต่ำซื้อ ยอม เปิดตู้เย็นแล้วเอาหมูเข้าไป เจ็บแม่มเจ็บนูกันแล้วแกกับจริงนี่ แล่แม่มไอ้ตัวนู้แกกับมือมาปลื้มมากันแล้วตัวไอ้พี่นี่กับจริงเลย ว่ากวกกูกว่าป้าไม่ซื้อกูแล้วกับจริงแล้วจริงว่าไม่เอาเหลืองแหน่งตา ก็ไป เอาหัวเข้าตู้เย็นต่ำซื้อ หัวเข้าตู้เย็นต่ำซื้อเปิดตู้เย็นแล้วหัวเข้าไปปิด เปลือเอาหมูออกก่อน เจ็บ เจ็บแรงไอ้ยา เราไปตายมา เอาเตาเข้าตู้เย็นต่ำซื้อ เอาเตาเข้าตู้เย็นเปิดตู้เย็น เอาหมู ออก แล้วก็เอาเตา เข้าตู้เย็นปิดต้องเอาหมูกับหมูออกก่อน ร่องตัวเลยมันไอ้ยานักกว่าปะ บอกแล้วไอ้ดับมาคน ลืมแล้วกูว่าแต่นั้นแหละ กูตายทอกเนี่ยนะกูโลนะกูเล่นเองก็ โอ้ กูตายแล้วไปรับไปแกมตากูเล่นไม่ตกไปพวกนี้ ว่าแล้วเพื่อพอไปแต่เต้นเดี๋ยวกูจัดการเองเออ ที่จริงมันสบายนู่นมากับโตมาตึงโตมาอยู่ในนู่นทำได้นะมันต้องติดในพวกนี้ บอกกับเม็ด แล้วแล้วเป้มึงเล่นอยู่เลย เออดีเดี๋ยวกูไปเล่นหมุกหนาคานู่นลุยแล้ว แต่สิปันนี้ เต้นทำซื้อก็ได้ได้แกกับทราบรับจากสองคนเต้นลอกซื้อก็ได้ลอกไอ้พ่อมหนัง จำได้นะหมุกนี้ได้เออ ลอกไอ้พ่อมหนังเต้นทำซื้อก็ได้ลอกไอ้พ่อมหนังได้เอา กันตาลอกไอ้จูหนังนั้นกูทำไม่ได้แต่ตาลอกไอ้จูหนังทำให้จูยืนนั้นกูทำได้ เขา ฮันแล้วกูลอกไอ้หนังแล้วแหมม ว่าป้านี่มันแกกับทราบหรือกูกับ อาโรโยหรือแกกับทราบโอ้โอ้ ว่างไปกูลบมาว่าลานปัญญาดีที่สุดแล้ว มึงอะต้อง กูแกกับทราบก็ตองอย่างชุดได้ลบมาเหมือนเดิมแล้วกู ลบมาเหมือนเดิมแล้วเราแต่เดี๋ยว ให้กล่องยาวเดี๋ยวกูตีกล่องยาวชัดเจนเออนั่นไปแต่งตัวกล่องยาวตั้งกระบวนกันเดี๋ยวกูแบกเจ้าหนักเองเออ ชัดเจนไหม ร้อยกว่าป้า ตีเรือปลากันมึงโอ้ตีเรือปลากันกูชัดเจน ตั้งหน้ากระบวนเลยมึงอยู่หน้าเลยเตะกลองยาวอ่า เดี๋ยวกูไปแบกเจ้าหนักครับแม่เจ้าหนักแม่หนักแม่หนักอย่าป้ามากรัดพี่แม่ม อย่าแม่หนักปลากระนม เออต้นมาตื้อบ้านใจเร็ว อ่าเอ้ย รำกันไป มึงแบกเจ้าหนักไอ้ดีเลยลูกไอ้โกกแม่ม กูจะตายอ่ะกู กูบ้านจริงลูกไอ้เตืองนี่ เอาเริ่มโอ้กัน รับกันพร้อมๆกันแต่แล้วคนตีรำกลองยาว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  รำกันไป
ไปใจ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 
น้องนางไอ้ดี ชื่อว่าหนังบนลังมีไม่ได้หนังบนลังควายกันเลย อย่ารำกับพี่เหมือนเชิดสิงโตอ๋อ เอ้กันละไปเอ้กันละไป ร้อยแล้วแหละ